ติดตั้งรีโมทกดปุ่มส e, ตาร์ทสมาร์ททีฮอนด้าซีอ2นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับจะได้ไฟ ADT วิทยุน้ำกดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะได้ไฟออนเช็คระบบทางน้ำตัดนะครับถ้าต้องการสตาร์นะครับเอย่บที่เบรค้ังไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทิดนะครับ ต้องการดับเพื่อนนะครับเยียบเบรคค้างไว้นะครับกอที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับเครื่องยนต์ก็จะดับลงครับคันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับกรณีที่เราเดินห่างออกจากรถเดินห่างออกจากรถในระยะสามถึงห้าเมตรนะครับรถก็จะล็อกนะครับพร้อมเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวก็ริดนะครับเดินเข้ามาใกล้รถรถก็จะปลดล็อกให้นะครับ นะสั่งล็อกที่นี่หมดก็ได้นะครับสั่งทายล็อกนะครับด้านหลังของตัวเตียวีจีสองจะมีสั่งเปิดกระจกหลังนะครับกดรูปรดสองครั้งครับสั่งเปิดกระจกหลังได้นะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับหลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน15วินาทีนะครับกดที่รูปรถค้างไว้นะครับเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ตินะครับมีเสียงตอบรับมา3าครั้งนะครับพอรถสตาร์ตินะครับ้ไฟเลี้ยวกระริบนะครับตอบรับนะครับภายใน10-15นาทีถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่รูปรถค้างไว้นะครับเครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ